สวัสดีค่ะ หนูนางสาวโชติกา โกดี หนึ่งหกศูนย์สามสองหนึ่งเจ็ดหก วันนี้จะมาส่งงานการสร้างแผนที่นะคะ โดยจากโจทย์นะคะ ให้เพิ่มในส่วนของชื่อร้านแล้วก็ location ร้านค่ะ โดยหนูจะทำการเพิ่มร้านเข้าไปใหม่นะคะ Enter book name นะคะ ตามด้วยชื่อร้านค่ะ ตามด้วยตำแหน่งที่ตั้งนะคะ เป็นละติจูดกับลองจิจูดนะคะ โดยหนูจะใช้ละติจูดของส่วนบริเวณเจดีย์นะคะ แล้วก็ใช้ลองจิจูดหลังจากนั้นนะคะ จะทำการอัปโหลดนะคะ ไปเก็บไว้ที่ Firebase นะคะ ตอนนี้ใน Firebase หนูมีข้อมูลของหนังสืออยู่เพียงแค่เล่มเดียวนะคะ เมื่อทำการอัปโหลดนะคะ ข้อมูลหนังสือที่ได้อัปโหลดไปก็จะเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วนะคะ นี่นะคะ หนังสือใหม่ก็เข้ามาแล้ว แล้วเมื่อเรากดเข้าไปที่หนังสือนะคะ ก็จะโชว์ชื่อหนังสือแล้วก็ชื่อร้านนะคะ แล้วก็ location ของร้านก็คือเป็น latitude กับ longitude ถ้ากด show map นี่นะคะ ก็จะแสดงบริเวณร้านของเราที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ ที่หนูใส่เข้าไปเป็นบริเวณ เจดีย์วัดสามปลื้มนะคะ ขอบคุณค่ะ